ไทย versus ฝรั่งเศสวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เทียบสถิติ ถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วี เอ็น สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเกมนี้จะเป็นนัดสุดท้ายของสนามแรก ทัพนักตบสาวทีมชาติไทยที่ยังไม่ชนะใครในทัวร์นาเมนต์จะลงสนามพบกับฝรั่งเศสทีมจากยุโรปที่ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง นัด ซึ่งคู่นี้ที่ผ่านมาสถิติการพบกันเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียวทีมชาติไทยเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะมาได้เราลองไปดูผลงานที่ผ่านมาก่อนที่จะพบกันในวันนี้ สถิติการพบกันทั้งหมดที่ผ่านมา เจอกันทั้งหมดหนึ่งครั้งรวมทุกรายการ ไทยชนะหนึ่งครั้ง ฝรั่งเศสชนะศูนย์ครั้ง Head to Head ห้าครั้งหลังสุดไทยชนะหนึ่งฝรั่งเศสชนะศูนย์ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ฝรั่งเศสแพ้ไทย สองถึงสาม เซต เนชั่นลีก สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะลงเล่นเกมที่ สี่ ในสัปดาห์แรกพบกับฝรั่งเศสในวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง VBTV